เว้ย <laughs> เดี๋ยว มึงใช้เวลากี่วัน จะไปอยู่จนน้องกูหายหรือตายเองไม่ได้กำหนดเลยแต่มึงเป็นหมอที่ดี กี่วันมึงรักษาน้องกูหาย ฮะ กี่วันดีอะแก้ว ไม่นานนะครับเราไม่รู้ว่ามันค่ายพื้นที่กี่วัน กี่วันละเพียง กูจะได้ชัดเจน อยากมันต้องการสิ่งชัดเจน มึงจะใช้เวลากี่วัน ก็สัก7 วัน 7 วันตกลงมันแคบหนักหน้าแคบไอ้ตายนะ มึงสอนไทยอย่าเยียบเบี้ยแต่กูขับเองกูแหละ เอา7 วันยักนะถ้า7 วันน้องกูไม่หายจับเราปูติดเสาหลักตะเคียนเลย กูจะร้องให้น้องมึงฟื้น ได้7 วันนั้นนับจากวันนี้ นะ1 วันนั้น ถ้าไม่หายชอบทุกไม่ให้ตามเจ้าไม่ให้สี่อาทิตย์ไม่ให้อาจันทร์ไม่ให้ออกขานไม่ให้7 พุธเอาละถึงวันพุธ7 วัน ถ้าน้องกูไม่หายกูจะจับพวกมึงผูกติดเสาหลักตะเคียนบูชาพระแม่กาลี มันเกิน7 วันพอถึงวันพุธ7แล้วอ่ะ ก็กูขึ้นวันนั้นแต่มันไม่เกินเอาคาเรอนี่ว่าไปไหม ก็ถึงวันพุธ7 วันก็ขึ้นนั้น แล้วมันไม่เกินแต่เราต้องลงกันเพื่อ เริ่มวันที่แรกวันแรกรักษาหนึ่งคืออัดตัว อะไรวะ เรื่องนี้ว่าไป นี่มึงกล้าว่ากูโง่แต่ว่ามึงไม่ฉลาดนะ ไอ้เปรตนี่เดี๋ยวกูแดกกินกินเลยอย่าพิษอย่างลงอยู่ร่องเลยกูไม่กิน ได้รสยาพิษแหมมันเนี่ย กูไม่ให้เกินกูเคารพมึง พอถึงวันพุธ7 วันไม่ให้กูก็เหลือวันนัดนึงไม่ แล้วกูรักษาไปจนถึงพุธ7 วันถ้าไม่ให้กูเหลือมัดนึงไม่กูเคารพมึงกลัวมึงกูไม่ให้เกิน จำไว้นะถ้าถึงวันพุธครบ7 วันไม่หายมึงต้องเริ่ม1 วันหัด นะ ใจเกิน กูไม่ให้เกินรับอาหาร ตกลงตกลง จับมือ ยิ่งดูเจ้ามือ ว่า เปียกจอเนียนหมดแล้ว เปียกสิ เราให้รู้จักอยู่ มึงคิดแล้วแต่มึงย้อนไปถึงอดีต สัตว์ที่แข็งแรงที่สุดดุร้ายที่สุดคือไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ก็ตึกก็ได้รถคลอก็มันยังเกี่ยวแรง แล้วความแข็งแรงของไดโนเสาร์ตายหมดเพราะมันไม่รู้จักอยู่แมงสาบเกิดพร้อมกับไดโนเสาร์แต่ใจมันอยู่ได้ทุกวันมันรู้จักอยู่ไอ้เด้อ มันเข้าใจพูดเว้ย คน หูมูกก็ไม่เท่าแต่อุบาท ฟังวาจามนุษย์ แล้วมารมันสุดศรัทธากูจะนำไปปารา เพื่อรักษาน้องอาย เยอะตีหนึ่งเสร็จแล้ว แล้วหลับตะวันวังปลายนำสามใจ ต่อสู้ตีปักตำหนักใน ต่อตำหนักใน เอาขึ้นกี่หลังทำไมอ่ะ มึงเดินไปไม่ได้พวกยักษ์ได้กินมันจะแดกซะ โชคดีจริงๆเรามาถึงในเวลากลางคืน พวกยักษ์มันนอนหลับอีกไกลไหมล่ะเห็นแสงไฟเรืองเรือง หน้าที่พักของทานตะวัน ถ้าเกิดมารูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ทุกกระเบียดนิ้ว ล้มป่วยมา18 ปีเต็มแล้ว แถบถิ่นนี้มึงอยู่เฉยๆอย่ากระดุกกระดิก ทหารยักษ์ ไร่ตำหนักอีทานตะวันนี้ฝีมือเยี่ยมทั้งนั้น นี่ไงน้องของข้า เอาลงลงลง แยกกันออกเลย กูปิดประตูลงกลอนแล้วแยกกันออกแน่ มึงมียาวิเศษอะไรรีบรักษานะ รุ่งเช้าพ่อมาเยี่ยมอีธานวันเจอพวกมึงแล้วมันแดกหมด เอาสิ มองเงินก้าวก้าวมอง ละนายิ่งเดินนอง สบาย ยืนมองก้าวก้าวมองแต่ น้องมีสบาย ดูใบหน้าละไม้มนุษย์ เปียกหน้ามองแล้วสุด จะสงสาร โอมนุษย์ถือกำเนิดเกิดเมืองมารแต่นงคราน มีสบายใจเห็นใจ มึงอย่ามัวแต่มองน้องข้านะ เดี๋ยวสว่างพ่อเพลิงกันมาเยี่ยมอีทานตะวันเจอพวกมึงมันแตกหมด แล้วก็มึงงามแหละ ว่าเราหมอมารักษาได้กินหมอเดี๋ยวพื้นเมืองยักษ์แต่มึงจำไว้ ลูกยักษ์ไม่มีสิทธิ์จะไปห้ามพ่อ พ่อกูอยากทำอะไรก็ต้องให้ทำไม่นั้นมาเรียกยักษ์อื่นมาตีตายโหง เห็นมึงไม่บอกตอนนู้นบอกพวกมึงไม่มาที่ด้วยกันนี่เพียง กูก็ยืนหลังตามจากกลุ่ม มันแค่ปรุงแล้วนี่ปนี้แล้ว เฮ้ย มึงจะรักษาไงไอ้ผู้นำ เดี๋ยวผมต้องถามประวัติซะหน่อย ประวัติอะไร ทานตะวันตอนที่มันเริ่มป่วยนี่มันเป็นอะไรอ่ะกูเสียความตั้งใจผิดหวังแล้วไอ้หมอเปรต มึงเป็นหมอมึงมาถามบ้าๆอย่างนี้ได้ไง ผมอยากรู้ว่าตอนป่วยนะมันเริ่มป่วยมันเป็นอะไรมันเป็นไข้ เพราะนั้นแหละเป็นไข้แต่เพราะอะไรก็เพราะมันป่วย อยากรู้นะไม่ใช่ไหนครับ นี่แล้วรวบแล้ว รู้ว่าชุกอารมณ์ไปห้องได้แม่งไปว่างนก ไม่รู้เรื่องเลยพูดเป็นยังไง มึงเอาไปทำคุยตัวเด็กฮะ คุยตัวได้เอง มึงเงินไม่ค่อยยาวว่าดูม่วงค่อยไม่ได้หรอกมึงจะลาดว่ายักษ์ ทำไมค่อยยาวว่าดูม่วงนอนค่อยก็ค่อยไปดึงเพราะมันทน มึงอยากรู้ไอ้ได้อะอยากจะรู้ว่าสาเหตุมันเจ็บป่วยเพราะอะไร เราจะได้หาทางช่องทางรักษาได้ พอมาคุยตัวเอง เอามึงเข้าไหมเปลี่ยนหม้อเลยอ่ะ หม้อนุ่มไม่จำเข้าใจ ที่กูมาตึงไม่ทันตรวจกูรู้แล้วรู้ไง นี่กูรู้เลยว่าอีทานตะวันน้องมึงวันแรกป่วยมันเป็นไข้ด้วยใช่นั่นแหละตอนที่มันป่วยมันเป็นไข้ด้วยมึงเก่งเลยหมอเนี่ยรู้เนี่ยเดี๋ยวก็บอกกัน นู่นก็จุ้งเตาหลูนี่ก็เกลือหัวกาดหัวมันลัด มึงเก่งจริงๆเลย มึงรู้ได้ไงกูยังไม่บอกกูหมอ วันที่มึงป่วยมันเป็นไข้หรือมึงรู้แล้วว่าทำไมวันที่น้องมึงป่วยมันเป็นไข้วันนั้นแหละมันไม่บายใช่มันไม่สบายวันนั้นเลย ไอ้นี่แต่ยิบไม่ตก แย่จริง มึงลองคิดดิ คิดเรื่องอะไร วันที่น้องมึงป่วยเป็นไข้ไม่สบาย มันตกใจไร มันกินไม่ได้ มันเล่นไม่ได้มั้ง โอ้ อย่าถามเลยหมอเปียก เมืองยักษ์ไม่มีอดีต เมืองยักษ์ไม่มีอนาคต ขอให้วันนี้สุขสบายก็พอแล้ว ไอ้สิ่งที่ผ่านมากูจำไม่ได้ และมันแปลกนะ แปลกเรื่องของที่กูจำไม่ได้กูลืม เหมือนกูแหละ ทำไมอะ มึงจำไม่ได้มึงลืม กูก็เลยจำไม่ได้กูนึกไม่ออก เออ เหมือนกันเลย <laughs> ยอดจริงๆหมอเนี่ย กูก็นึกไม่ออก กูจำไม่เคย กูรออนาคต ทำไมอะ ไม่รู้จะบอก มึงค่อยๆนึก แต่มึงอย่านึกทีเดียว นึกไปที่วัด ไปจนถึงวันที่เกิดเหตุการณ์ เออ ใช่ โอ้ กูนึกออกแล้วไอ้หมอเปียก นี่กูรู้เลย รู้ได้ไง วันที่มึงนึกออกกันแสดงมึงจำได้ ใช่ กูมึงจำได้ มากูนึกออกเนี่ย หมอเทวดาจริงๆไหมมึง รู้อะไรทุกอย่าง เออ ไปนั่งลุก อย่าดื้อ อย่าดื้อหมอลุกนะครับ ไปนั่งให้เรียบร้อยไป ก็มัวแต่คุยตบมวยต้องรับดี มึงได้ฉลาด เออ ขอบคุณหมอ ขอบคุณนะ ถ้าวิ่งอยากมีจอมูกนะ ยอดจริงๆเลยเนี่ย กูก็ย่านไปนั่นกัน กูว่ามีข้อมือ คนเรามันต้องกล้า มึงแล้ววันก่อนก็แรงพ่อกู เอาแดงนี่ไม่ได้มีตังค์มันเลย เรือแม่มันแล้ว เจ้ามือลงหมื่นกว่า อ๋อ ตั้งหมื่นมีตั้งเป้าแล้ว ไอ้ตังค์ยังกี่บาท ไม่บาทเดียว แต่ถ้าพอกินวิ่ง ก็ปลื้มไม่ตั้งการรถต้องวิ่งแล้ว พอเปิดตู้ เจ้ามือก็ยกให้ตั้งหมื่น เอา ไม่เอาปลื้ม เอาพอไปแล้ว มึงกี่ดอกว่าเลือก เดี๋ยว วันนั้นน่ะมันมียักษ์กลุ่มหนึ่ง ต้องการจะยึดอำนาจพ่อเพลิงกัน วางแผนปรุงอาหารที่พ่อโปรดปราน แล้วมาเชิญพ่อไปกินอาหาร ไม่ต้องเล่า กูรู้แล้ว รู้ได้ยังไง กูยังไม่บอก กูรู้ พ่อ รู้ไง ไอ้ยักษ์กลุ่มนั้นปรุงอาหาร แล้วเอายาพิษใส่ลงในอาหาร มาเชิญพ่อให้พ่อมึงไปกิน เพื่อจะเอาอำนาจให้พ่อมึงตาย ทำไม แล้วมียักษ์ในกลุ่มนั้นแหละ ทรยศกันเอง เอาความดีความชอบ เอาความลับมาบอกพ่อ โอ้โห กูกลัวแล้ว กราบแทบเท้าแล้วหมอเอ้ย ทำไมมึงรู้เป็นหมอเทวดาจริงๆ ใช่ พ่อเลยจับพวกยักษ์นั้นลงโทษ จับมายืนเรียงแถวในท้องพระโรง เอาไม้กระบองฟาดกระบาล หัวกระแบะ ใช่ หัวกระแบะ ตั้งจอกให้เพื่อนมั่งเหลาได้ อีทานตะวันได้ยินเสียงพ่อคำรามข่มขู่พวกยักษ์นั้น เสียงเหมือนฟ้าร้องฟ้าผ่า มันตกใจพ่อจนเป็นลม ทุกครั้งได้ยินเสียงพ่อ มันจะต้องเป็นไข้เจ็บป่วย แต่พอได้ยินเสียงมนุษย์ ร้องไห้คร่ำครวญมันฟื้น รู้แล้วแก อาจารย์เคยสอนที่ในวัดเสียงธรรมะคือเสียงสวรรค์เสียงของพวกยักษ์มารคือเสียงกิเลส ขนาดเสียงร้องไห้คนจะสิ้นชีวิตมันยังทำให้ฟื้นก็เป็นเสียงแห่งธรรมะ ซึ่งรอยตับเรือเราต้องใช้เสียงเพลง พี่แก้วพอจะร้องเพลงอะไรได้บ้างไหม ร้องเพลงไอ้น้องหัวใจว่างนี่ชื่อเองกูจะจำได้แล้ว ที่ร้องเพลงไรเรากูชื่อไรแล้ว มึงมันชื่อเพลงเพลงนั่นแหม โพงพอเอ็ดว่าลืม ลืมอย่างยิบดอกแค่มาแต่ว่าลงไปแจ็คเลี้ยวของเพื่อนอ่ะ เรียกว่าจะร้องเพลงอะไรได้ไหม ร้องเพลงไร เพลงอะไรก็ได้บอกว่านี้หมอเทวดามาแล้ว ชาตะวันลุกขึ้นมา ยาเราจะรักษาให้หาย บอกแม่บอกสิ มึงจะทำไงถอยไปลั่งอะไรนะถอยไปลั่งถอยทำไม กูตั้งไอ้ต้อยกับมึงถอย มึงให้กูรักษาน้องเราอ่ะให้รักษาอย่าดื้อถอยไป ได้ไหม ยื่นมือดิ ไปอีก ยื่นมือดิ ไปอีกหมดหยวกแล้วอายุวันจ้ะ มึงอย่าเข้ามาด้วยกรณีไหนมึงอย่าเข้ามานะ แต่กูไม่เรียก แม่มาครับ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 บอกขอโทษ ใครทำที่พี่น้องไหม เฮ้ยอยากมีลิงกันตัวมึงกินเรากูไม่เอาอะ สาวเอ้ยโอ้แม่ทานตะวัน สาวเอ๋ย ทานตะวัน ลืมตาคุยกัน สักหน่อย โอ้ เนื้อกลอง พี่บอกสาวน้อยนี่เสียงหมอเทวดา เจ้าได้ยินเสียงพี่ ไม่นอน หากได้ยินลืมตาขึ้นมา มองหน้า นี่แหละ หมอ เทวดา จากฟากฟ้า นำยา ช่วยนา วันเอ่ยอยู่กับเนื้อกับตัว แม่คุณตูนัวลืมตาเดินเอวบาง ได้ยินเสียงพี่ไม่นาน ที่ยืนเคียงข้าง หมอ เทวดา เสียงใครนะ ช่างไพเราะเพราะพริ้งเหลือเกินไม่เคยได้ยินมาก่อนเฮ้ยน้องกูพูดได้แล้วเว้ยอย่าเจ้าอย่าเจ้า เอาลูกอมนี้อมไปก่อน ลูกอมอะไรลูกอมพ่ออมไปนั่น ลูกอมไรแบบลูกแก้ว โอ้ ละนะ แม่งบุญจริงนะที่พี่ได้ มาสนองเนื้อทองลุกขึ้น กิน ยา หมอเทวดา จากฟ้ามาสู่นา หมอเทวดา มาช่วยเหลือทานตะวัน เสียงไปรอบรอบพริ้งอย่างนี้หน้าตาคงหล่อมากพี่หมอ เอาลูกอมออกก่อน ทำไมไม่หวานอ่ะ ไอ้ลูกแก้ว น้องกูตายแล้วใช่ไหม อ๋อนี่แสดงมึงวางแผนมาฆ่าน้องกู แต่เมื่อกี้น้องท่านลุกขึ้นเห็นหน้าหมอมันชักเลย ไอ้บัดซบ แสดงพวกมึงวางแผนมาทำลายชีวิตน้องกูไม่มีลมหายใจไม่มีชีพจร จะจับมึงสับเป็นชิ้นๆกูสั่งให้มึงเข้า แต่ครูตกลงกันแล้วว่าด้วยกรณีใดก็ตามถ้ากูไม่เรียกให้เข้ามึงเข้ามาดับได้ไอ้หลวมแล้วไม่หวานเลย ชาติเปรตจริงอย่างนี้ แล้วน้องกูล่ะ มึงไปเมืองมนุษย์มึงเคยเห็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เขาเคยเห็น รถมอเตอร์ไซค์ติดเครื่องดับเครื่องไม่ได้เสียนะ ไม่ใช่เครื่องติด พอดับไม่ได้มันเสียมันต้องติดเครื่องได้ดับได้ แต่ครูกูทำให้น้องมึงยกขึ้นมาแล้ว นี่กูทำให้ได้ แล้วน้องกูตายอ่ะตายไม่รู้กูเดี๋ยวกูทำให้ติดกูซ่อมอยู่นี่ ครบแต่มา ครบยักษ์ ใช่อ่ะ ไม่จะสิ้นมาก เดี๋ยวไอ้นี่หมอ เอาตะกินกูก็ได้ตีไอ้ตายแต่น้องมึงง่ายไอ้เด้อ หวังไปแจ็คเก้าไป ทันชุกมึงอะไรของไปอ่ะ แล้วมันจะหายได้ไงนี่มันตายก็กูเวลากูใช้กูทำไม่ติด แข้งแทงด้านหนังสือพิมพ์รู้ เวลาไม่ใจกูทำไม่ตาย มวนได้มันน้ำจ้านั่น อะไรของมึงอ่ะลิ้นกูเลย มึงให้กูรักษาแล้วนั่นกูลบเมืองดีเอาหมอ ขอโทษจ้ะ ขอโทษ ขอโทษครับขอโทษครับหมอ ผมผิดไปแล้วไปนั่งครับ ไปครับ ทีหลังอย่าเชื่องนะ เออแล้วครับ ไปดูกันนะอยากจับเสือครับ ว่าไปตามให้ปืนมันหัวอะไรมาเข้าไปแล้วเลยแต่เมื่อกี้มันลุกขึ้นได้ใช่ไหม ทำไมมันล้ม ก็ยิ้มนะแต่ก็ยิ้มรัดตึงเลย พี่นึกออกแล้วน้องคุณทำไมน้องเปียกเที่ยงมันดีเป็นยาแต่หน้ามันแรกกาย จะว่าลูกยักษ์เนี่ยปากกัดแบกไว้อันนี้เห็นจุ่มลูก นี่ว่าไงอ่ะ วันนี้ว่า เราเดี๋ยวให้น้องคุณนำตัวแกลูกยักษ์ ซึ่งไอ้เปียกดอกไปข้างล่างอย่ารอแกเอง เอาแต่น้ำดีน้องกาเปล่าไม่เอาเดียว พอลูกยักษ์ลืมตาเห็นน้องคุณนำมันมาลองไหม ที่พุทธเจ้าพูดแกดิเปียก เปียกฮะ เอาไปนี่น้อง เรียกน้องเปียกดีจริงลูกยักษ์ปืนน้อง แต่ว่าหน้าน้องเปียกนั่น นะนี่ปีทำไมน้องเปียกพวกก็ตายแต่ได้กูเชื่อคนโลว่ากูอย่างคนเลยกูมึงอยู่ข้างล่างน้องบุญนำตัวเดียวมึงลองเป็น